สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่ อี พี ที่ สิบสอง แล้วกับสังคายนา Grammar เนาะนะคะ วันนี้เนี่ยจะมีความพิเศษก็คือพี่เบิร์ดจะเปิดสไลด์สอนไปด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นที่มีอะไรแบบว่ามันมันแบบว่ามันมีการตะกุกตะกักบ้างก็ต้องขออภัยเนาะเป็นการลองระบบด้วยนะคะ ทุกคนเปิดชีตหน้า สี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยววันนี้เบิร์ดจะขออนุญาตนะ สอนผ่านสไลด์นะลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสไลด์กันเลยจ้านะคะก็วันนี้นะคะเรียนเรื่อง subject verb agreement ทุกคนเห็นไหมคะนะ subject verb agreement เนี่ยนะลูกนะคะมันก็คือเรื่องของความสอดคล้องกันระหว่างประธานและก็กริยานะนะคะขอทวนของเก่าก่อน ขอทวนอะไรบางอย่างนิดนึงนะลูกนะ ทวนนิดนึงนะคะ เราเจอคำว่า you คำว่า we คำว่า they แบบเนี้ยเนาะ you นี่แปลว่าอะไรทุกคนนะคะ you ก็แปลว่าคุณถูกต้องปะ we คือพวกเรา they คือพวกเขาใช่ไหมคะนะ he คือเขา she คือหล่อน it คือมันพวกนี้เนาะฝั่งซ้ายเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าประธานที่เป็นพหูพจน์ใช่ปะฝั่งขวาก็จะเรียกว่าประธานที่เป็นเอกพจน์ถูกต้องไหมเราลองมาทวนของเก่ากันนิดนึงนะลูกนะคะแล้วลองมาทวนของเก่ากันนิดนึงนะคะพี่เบิร์ตถามว่าคำนามที่หนูเห็นทั้งหมดเนี่ยเป็นคำนามชนิดไหนหรอ เริ่มต้นจากคำว่า student ก่อน student เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์อ่ะแน่นอนเอกพจน์ถูกต้องปะนะคะ แล้ว student เติม s ละลูกนะคะก็เป็นพหูพจน์ถูกต้องไหมคำว่า box ล่ะคะคำว่า box เป็นเออเอกพจน์ถูกต้องไหม boxes ละลูกเออพหูพจน์นะคะ person เร็วเลย เอกพจน์เนาะ people เป็นพหูพจน์ถูกต้องปะคำว่า rice เป็นนับไม่ได้นะคะ ถ้าเราเรียนตั้งแต่วันแรกเนาะก็จะมีเอกพจน์พหูพจน์แล้วก็นับไม่ได้นะคะ และคำว่า chaos อันนี้เป็นนับไม่ได้เหมือนกัน ตรงนี้เขียนบนหัวกระดาษเขียนไว้ว่า เจอคำนามนับไม่ได้มองเป็นเอกพจน์ ทุกคนเขียนนะนะคะนะเจอคำนามนับไม่ได้เนาะนะคะ นามนับไม่ได้นะคะ มองเป็นอะไรนะลูก มองเป็นเอกพจน์เขียนไปเลยค่ะ นามนับไม่ได้นะคะ มองเป็นเอกพจน์พี่เบิร์ดเขียนตามหนูด้วยนะคะนะมองนามนับไม่ได้มองเป็นเอกพจน์นะเสร็จตรงนี้เรียบร้อยค่ะนะเอาคำนามมาคู่กับคำกริยาทุกคน he she it แน่นอน he คู่คำว่า is ถูกต้องปะนะคะ she คู่คำว่า has it คู่คำว่า does เคยท่องไปแล้ว ประธานมาเดี่ยว verb เดี่ยวเติม s นั่นเองนะคะ ฝั่งซ้ายเขาเรียกว่าประธานเอกพจน์ ฝั่งขวาเขาเรียกว่า verb เอกพจน์คำที่มาใหม่นะคำที่มาใหม่คือคำว่า verb เอกพจน์ตรงนี้ทุกคน นี่คือคำที่มาใหม่นะคะ ฟังดีๆ ดูดีๆนะ verb เอกพจน์ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เราไปต่อ เอาคำนามมาคู่กับคำกริยาบ้าง นี่เลยนะ you we they เห็นปะ แน่นอนก็ต้องเป็น you are ถูกต้องป่ะนะคะ we have แล้วก็ they อะไรคะ they do ถูกต้องป่ะอ่ะตรงนี้ฝั่งซ้ายเขาก็ต้องเรียกว่าประธานพหูพจน์คู่กับ verb พหูพจน์ สังเกตเราได้คำใหม่มาสองคำคือ verb เอกพจน์กับ verb พหูพจน์เห็นไหมคะ verb เอกกับ verb พหูอ่ะเสร็จตรงนี้เรียบร้อยเขาถามว่าบอกพี่เบิร์ตว่าตรงเนี้ยเป็น verb ชนิดใด เออนะคะบอกพี่เบิร์ตว่าเป็น verb ชนิดใด play เติม s เป็น verb เอกพจน์นะ come เป็น verb พหูพจน์ จะต่างจากคำนามนะลูก อันนี้คือ verb นะคะ struggles เป็น verb เอกพจน์ ถูกต้องไหม live นะคะเป็น verb พหูพจน์ เร็วเลย make เอกพจน์ dismiss พหูพจน์ refuse พหูพจน์ deceive เอกพจน์ ตรงเนี้ยเราต้องจำว่าเขียนเพิ่มเติมไปบนหัวกระดาษเขียนว่า verb พหู อู้หู บริสุทธิ์ ไม่เติม s นะ อันนี้จดลงไปเลยเขียนว่า verb พหู อู้หู บริสุทธิ์ทำไม ไม่เติม s นะทำไม ไม่เติม s นะนะคะอ่ะหลังจากเสร็จตรงนี้เรียบร้อยทุกคนมาดูพร้อมกันนะคะ เราจะเริ่มเรียนแล้วตรงข้อหนึ่งนะเขาบอกว่าประธานเอกพจน์เนี่ยก็คู่กับกริยาเอกพจน์ ประธานพหูพจน์ก็คู่กับกริยาพหูพจน์ทุกคนขา เริ่มต้น Jim live in Japan สังเกต จิมอยู่คนเดียวใช่ปะประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s เอาปากกาไฮไลท์ป้ายคำว่า live ตามพี่ค่ะคำนี้นะคะ ป้ายคำว่า live ตามพี่เลยนะคะ แต่ถ้าเป็น the Jim ครอบครัวจิมอยู่หลายคนใช่ปะคู่กับ verb พหูพจน์ verb พหูอู้หูบริสุทธิ์ไม่เติม s นะ นี่แบบนี้ ข้อหนึ่งก็ง่ายมากอ่าเสร็จเรียบร้อยนะ ข้อหนึ่งผ่านนะคะ ต่อมาเรามาที่ข้อสองเลย ข้อสอง ข้อนี้ก็อย่างที่เรารู้กัน ถ้าเชื่อมด้วยคำว่า and ถือเป็นพหูพจน์ทันที กริยาเปลี่ยนจาก is เป็น are เห็นไหมนะคะ แล้วก็เนี่ยมีคำว่า and ก็เปลี่ยนเป็นคำว่า are ตรงนี้ระวังนะ อย่าไปเติมคำว่า am ไม่ได้นะลูก เพราะมันเป็นพหูพจน์นะคะนะ สังเกตดีๆนะ ตรงข้อสองนะคะ ป้ายปากกาไฮไลท์ตามพี่เลยนะ เสร็จเรียบร้อยนะ ต่อไปค่ะลูกไปที่ข้อสามเขาบอกว่าประธานสองตัวเนี่ยเชื่อมด้วยคำว่า and นะนะ แต่ว่าถือว่ามันถ้ามันเป็นส่วนเดียวกันแล้วอ่ะนะกริยาก็ถือเป็นเอกพจน์ ทุกคนขาเราเจอคำว่า bread and butter อ่าเห็นปะขนมปังทาเนย แต่มันใช้ has เห็นปะนะปากกาไฮไลท์ป้ายคำว่า has ไว้นะคะ rice and curry ใช้คำว่าอะไรคะ is ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ใช้แบบ are ทำไมถึงไม่ใช้ have เพราะว่าคำว่า rice เป็นคำนามนับไม่ได้นะลูก นามนับไม่ได้ บวกคำนามนับไม่ได้ ก็นับไม่ได้ เรื่องนี้เจอคำนามนับไม่ได้ มองเป็นเอกพจน์ ประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s ประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s นะจ๊ะ นะคะ ก็เหมือนแบบพี่เบิร์ตถามหนูละกัน ถามว่าเฮ้ยมีน้ำอยู่สองสองสองแอ่ง บวกน้ำอีกสองแอ่งเป็นกี่แอ่ง แอ่งเดียวจริงป่ะมันรวมกันเป็นแอ่งเดียวประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s นั่นเองนะคะ ข้อ สาม ก็ประมาณนี้ คราวนี้พี่เบิร์ดไปต่อที่ข้อ สี่ นะนะคะ ข้อ สี่ ตรงนี้ขีดไฮไลท์ตามพี่เลย a and the หนึ่งที่ หนึ่ง ตัว สอง ที่ สอง ตัว สังเกตตรงนี้ถึงแม้มีคำว่า and จริง แต่ว่าตรงนี้ค่ะ มีแค่คนเดียว แสดงว่าคนนี้เขาเป็นทั้งผู้จัดการด้วยเห็นปะเป็นทั้งเจ้าของด้วยนะคะ แต่ถ้ามี the สองที่ก็คือ สอง คนใช้ are ถ้าเป็น the อันเดียวประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s แต่ถ้ามี สอง ที่นะก็ สอง ตัวใช้อะไรคะ ใช้ are ปากกาไฮไลท์ป้ายตามพี่เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราเปิดมาที่หน้า สี่สิบห้า ฟังดีๆนะคะ ข้อ หนึ่งถึงข้อ สี่ ก็ปกตินะ ประธานมาเอกอ่าประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s ใช่ปะประธานเอกคู่ verb เอก ประธานพหูคู่ verb พหู แต่ถ้าเป็นข้อหน้า สี่สิบห้า ทุกคนนะมาดูพร้อมกัน เขียนบนหัวกระดาษลูก เขียนบนหัวกระดาษว่าเขียนตามพี่ก็ได้นะคะ ข้อ ห้า ข้อ หก ไม่ใช่ประธาน เขียนตามพี่ไว้ก่อนบนหัวกระดาษนะคะ ข้อ ห้า ข้อ หก ไม่ใช่ประธาน หมายความว่าอะไรครับพี่เบิร์ตหมายความว่าคำที่หนูเจอเหล่านี้ลูกตั้งแต่คำว่า as well as accompanied by together with no less than along with แล้วก็ including หนูเจอนะคะ ทั้งหมด หก ตัวนี้เนาะนะคะ หนูเจอเมื่อไหร่ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นประธานไหม ไม่ใช่นะ ถือว่าเป็นตัวเชื่อมประธาน ทุกคนสังเกต พี่เบิร์ดเจอคำว่า including เห็นปะ วงปุ๊บ เจอประธานปั๊บ เจอตัวหน้ากับตัวหลัง เขาบอกว่า ถ้าเจอข้อ ห้า กริยาผันตามประธานตัวหน้าค่ะ นะ some people เป็นพหูพจน์ เห็นปะ ใช้ find ค่ะ แบบนี้ เออ แบบนี้นะนะคะ some people นะนะคะนะ ถือเป็นพหูพจน์ไง ใช้ find ประธานพหู verb พหู อู้หูบริสุทธิ์ไม่เติม s นะ นะคะคำศัพท์ทั้งหมด หก ตัวนี้หนูจดไปลูกนะคะ มันแปลว่าประกอบด้วยแล้วก็รวมไปถึงจดเลยนะ แปลว่าประกอบด้วยแล้วก็รวมไปถึงนะจ๊ะ โอเคนะ ถ้าเป็นอีกข้อหนึ่งก็คือคำว่า with ไงนะฮะ together with เนาะนะในหนังสือหนูจะเป็นคำว่า join เห็นปะ join ก็จะเป็นคำว่า has เนี่ย อันนี้เอาตามที่มีตามนี้ก่อนนะ ข้อ ห้า ไม่ใช่ประธาน อ่ะ เสร็จเรียบร้อย ถ้าข้อห้านะคะไม่ใช่ประธานยึดตามตัวห้าตัวข้างหน้า ข้อ หก ก็ไม่ใช่ประธานเหมือนกัน แต่ว่ายึดตามประธานตัวหลังทุกคน มีคำว่าอะไรบ้าง or either or neither nor not only but also ทุกคนขาพี่เบิร์ดวงกลมคำว่า or เห็นปะ พอวงปุ๊บเจอประธานปั๊บ เจอตัวหน้ากับตัวหลัง เขายึดตามประธานตัวหลังนะ principal คือผอ ประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s แบบนี้ค่ะ เราจะได้ผัน verb ถูก ทันนะ โอเค นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นข้อห้าข้อหกทวนนะ ข้อห้าข้อหกพี่เบิร์ตถามว่าใช่ประธานเปล่า ไม่ใช่ ข้อห้าข้อหกไม่ใช่ประธาน ข้อห้าผันตามตัวหน้า ข้อหกผันตามตัวหลัง โอเค นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไปต่อที่ข้อเจ็ดเด้อนะคะ ข้อเจ็ดข้อนี้เป็นประธานและ แล้วก็เป็นประธานเอกพจน์ด้วย โอ้โห ช่องใหญ่มาก อย่าเพิ่งจดนะ แล้วก็อย่าเพิ่งตกใจด้วย หายใจเข้าลึกๆนะคะ อ่ะโห นะคะ เยอะมากเลยค่ะพี่เบิร์ตสิบหก ตัวนี้ค่ะนะคะ รวมกับสองบรรทัดข้างล่างนะ ทุกคนสังเกตเจอ สิบหก ตัวข้างบนนี้อย่าเพิ่งจดนะนะคะ รวมกับสองบรรทัดข้างล่าง เจอคำว่า is of เห็นปะ is of ตามด้วยนามพหูพจน์แต่กริยาเห็นปะใช้ takes somebody ใช้ is เจอแบบนี้ถือเป็นเอกพจน์นะคะคำพวกนี้ถือเป็นเอกพจน์เนาะทีนี้ปุ๊บจะจดจดยังไงดีนะคะ นี่ทุกคนจดแค่นี้พอ นี่ค่ะ จดแค่นี้ค่ะ เห็นปะนะ ตรงสีดำไม่ต้องจด หนูจดแค่ some any every no เห็นไหมคะ one body thing where สี่คูณสี่เป็นสิบหกตัว สิบหก ตัวนี้ค่ะ ก็คือประธานเป็นเอกพจน์นะ หนูจดแค่ตรงสีแดง แล้วก็จดแค่สีน้ำเงินตรงนี้นะนะคะ แดงตรงนี้กับน้ำเงินตรงนี้นะคะ จดลงไปเลยนะ จดลงไปในกล่อง ถือว่าเป็นประธานเอกพจน์ โอเคนะคะนะน่าจดได้นะ โอเค ถือว่าเป็นประธานเอกพจน์ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอาเอาให้หมึกมันหายก่อนละทิ้งหมึกก่อนนิดนึง หนูจะได้จดชัดๆ โอเค แบบนี้ค่ะ อีกหนึ่งรอบ อ่ะ จดตรงแค่สีแดงนะคะ กับสีน้ำเงิน กดพอดนะ กดพอดก็ได้นะคะ อ่ะ เสร็จตรงข้อเจ็ดเรียบร้อย พี่เบิร์ดไปต่อที่ข้อแปดนะนะคะ เราเปิดชีตต่อเลยเนาะนะคะ หน้า สี่สิบหก ลูกนะคะ สี่สิบหก ข้อเจ็ดผ่านไปแล้วนะ นะ ต่อมาถึงข้อที่ข้อแปด ถ้าข้อเจ็ดถือว่าเป็นประธานเอกพจน์ใช่ปะ ข้อแปดถือเป็นประธานพหูพจน์ ประธานพหูนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างเนี่ย คำแรกคำว่า all ที่แปลว่าทั้งหมด both ใช่ไหม few a few many several some นะคะ พวกนี้เนี่ยสังเกตกริยาก็ใช้คำว่า were ที่มาจากคำว่า are ทุกคนก็จดตามพี่เลยนะ ถ้าเราจำได้เราเจอคำว่า few เนี่ยเห็นปะตรงพอเนี้ยมาเป็นพอพานจำได้ไหมพหูพจน์เนี่ยพี่เบิร์ดให้จำตอนนั้นนะคะ เป็นพหูพจน์เนาะโอเคนะคะ เสร็จข้อแปดเรียบร้อยนะนะคะ หลังจากเสร็จข้อแปดเรียบร้อยนะ กลับมานะคะ ตึ้งมาที่ข้อเก้านะ ข้อเจ็ดนะ เป็นประธานเอกพจน์ ข้อแปดเป็นประธานพหูพจน์ ข้อเก้าค่ะนะคะ ข้อนี้เนี่ยนะคะ ก็เป็นพหูพจน์เหมือนเดิม จำคำว่า number number ได้ปะ number number นามพหูพจน์ ถ้าเป็นนามพหูพจน์ verb ก็พหู อู้หูบริสุทธิ์ไม่ต้องเติม s นะทุกคนก็เขียนตรงนี้ลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ many a number of อย่างเงี้ยนะ a good many ก็ว่าไป โอเคนะนะคะน่าจะเสร็จแล้วนะ กด pause ก่อนก็ได้นะคะ พี่เบิร์ดไปต่อนะคะ ข้อต่อไปข้อ สิบ นะ ข้อ สิบ ค่ะนะ ข้อ สิบ ตรงนี้เป็นนามนับไม่ได้ อย่าลืมว่าเรื่องนี้นามนับไม่ได้มองเป็นเอกพจน์ถูกต้องปะคำเหล่านี้ไง number number นามพหูพจน์ ไม่เจอ number นามนับไม่ได้ มองเป็นเอกพจน์ ประธานมาเดี่ยว verb เดี่ยวเติม s แบบนี้นั่นเอง โอเคนะนะคะ ตรงนี้จดลงไปในกล่องเลยเด้อนะคะจดลงไปในกล่องเลยเด้อนะคะอ่ะเสร็จข้อ สิบ เรียบร้อยนะคะ คราวนี้เนี่ยเราเปิดชีตหน้า สี่สิบเจ็ด เปิดหน้าถัดไปต่อไปเลยนะนะคะ ตึ้งนะคะนะ ตรงนี้ค่ะ ข้อสอบก็ออกเยอะเหมือนกัน เจอคำว่า who which that ใช่ปะนะคะ เวลาเจอข้อสอบนะ หรือเจอตัวอย่างประโยคนี้ให้จำว่าเจอ who which that มองซ้ายมองขวา เจอ who which that มองซ้ายมองขวา เจอคำว่า who which that มองซ้ายมองขวา เจอคำว่า my friend อย่างเงี้ย my friend เติม s เป็นพหูพจน์ก็ใช้ are แบบนี้เลยลูก เจอ who which that มองซ้ายมองขวา เจอ who which that มองซ้ายมองขวานะคะ เสร็จเรียบร้อย ข้อนี้เหมือนกัน เจอ who which that มองซ้ายมองขวา เจอคำว่า friend ก็ใช้ is แบบนี้ อันนี้ไม่ต้องจด อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆ โอเคนะนะคะ ข้อ สิบเอ็ด ผ่าน ต่อไปไปที่ข้อ สิบสอง ไปที่ข้อ สิบสอง นะลูกนะคะ นะ สิบสอง อ่ะ ตรงเนี้ยพี่เบิร์ดเคยท่องว่านะคะ นะ ชื่อหนังสือมาตราตวงวัด เราจะจัดเป็นเอกพจน์ เออ ระยะทางด้วยเห็นปะระยะทางมาตราตวงวัดนะคะ เราจะจัดเป็นเอกพจน์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกต twenty thousand baht เห็นปะ two hundred miles นะ The Harry Potter ตรงนี้ถือว่าเป็นเอกพจน์นะนะคะ ประธานมาเดี่ยว verb เดี่ยวเติม s นั่นเอง นี่นะคะคำถามถามนอกเรื่อง ใครเป็นคนแต่ง Harry Potter ให้เลือกระหว่าง หนึ่ง เจ เค Rowling สอง สุนทรภู่ตอบเลยนะคะสุนทรภู่ถุยนะคะ เจ เค Rowling นะหนูอ่ะเพราะฉะนั้นเสร็จข้อ สิบสอง นะคะนะชื่อหนังสือมาตราตวงวัดนะคะ เราจะจัดเป็นเอกพจน์ ต่อไปข้อ สิบสาม มานะ สิบสาม คราวนี้เรื่องเศษส่วนบ้างนะ เศษส่วนนะคะจำเลยว่าเศษส่วนไม่สำคัญนะ เศษส่วนของอะไรก็อันนั้น เศษส่วนไม่สำคัญนะ ดูข้างหลังค่ะ ถ้าเป็นคำว่า the wall ประธานมาเดี่ยว verb เดี่ยวเติม s เห็นปะถ้าเป็นคำว่า the boy ใช้ are แบบเนี้ย เศษส่วนไม่สำคัญดูคำตามหลังเท่านั้นนะคะ เจอเศษเจอส่วนไม่ต้องสนใจนะคะ อ่านต่อไปอะไรก็อันนั้น แค่นั้นเองนะ เจอเศษส่วนไม่ต้องสนใจนะคะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตลบหมึกก่อนนะคะ กลับต่อกลับต่อ นะ โอเค เสร็จตรงนี้เรียบร้อยคราวนี้ข้อสิบสี่อันนี้ก็ต้องดอกจันเนาะคำนามเหล่านี้ถือเป็นเอกพจน์เสมอ นะปกติคำนามเอกพจน์เติม a กับ an ถูกต้องป่ะแต่อันนี้มีการเติม s ลูกนะคะเริ่มตั้งแต่คำว่า economics เห็นป่ะ economic วิชาอะไรคะเศรษฐศาสตร์ใช่ป่ะ physics กับวิชาฟิสิกส์ mathematics วิชาอะไรคะคณิตศาสตร์เนาะ politics รัฐศาสตร์การเมือง news ก็คือข่าวเนาะ north east west south mumps โรคคางทูมใช่ปะ measles หัดเยอรมันใช่ไหม ashes เถ้าถ่าน alms ก็คือทานบริจาค และก็ means ก็คือวิธีการ นะคำพวกนี้เจอปุ๊บถือว่าเป็นเอกพจน์เนาะสรรพนามต้องใช้คำว่า it นะลูกนะคะใช้ it เนาะ it นะคะข้อสอบถามไม่มีในชีตหรอกบอกว่า in Bangkok the means of transport ตอบพี่หน่อยใช้ is หรือ are ในกรุงเทพวิธีการขนส่งมวลชนนะนะคะวิธีการแบบว่าขนส่งอะไรอย่างเงี้ยมันหลากหลายมากตอบ is หรือ are ดี แน่นอนตอบ is ใช่ปะนะคะนะใช้ is นั่นเองนะ โอเคนะคะหลังจากเสร็จตรงนี้เรียบร้อยนะคะนะเราดูต่อหลังจากเสร็จข้อสิบสี่ปุ๊บทุกคนเปิดชีทในหนังสือเลยค่ะหน้าสี่สิบแปดทุกคนนะคะสี่สิบแปดทุกคนจะตอบอะไรดีนะคะ เปิดหน้าสี่สิบแปดนะ อ่ะสี่สิบแปดค่ะ ตอบอะไรดีนะคะทำข้อสอบพร้อมกับพี่เบิร์ดเลยนะ ข้อนี้เราเจอคำว่า nor ใช่ปะตามกฎข้อตามกฎข้อหกเลยนะดูประธานตัวหลัง teacher ถูกต้องปะ teacher ประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s ใช้ is แบบเนี้ย นะต่อไปค่ะนะคะทุกคนนะคะนะข้อนี้สี่ข้อนี้เหมือนข้อเจ็ดเลยเธอ everyone every is every นะ everybody พวกเนี้ย ประธานเอกพจน์ประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสี่ข้อนี้เหมือนตรงข้อเจ็ดเลย แบบนี้นะแล้วก็กลับไปอ่านนะสรุปตรงนั้นได้นะคะ นะเดี๋ยวขออนุญาตนะ ไปต่อ ลบมือก่อน อ่ะคราวนี้อีกหกข้อค่ะทุกคนขานะ the student in the class including โอ้ทุกคน including เห็นคำว่า including ป่ะเปิดปิดวงเล็บด้วยนะคะหน้าวงเล็บ student เติม s โอ้โหชัดเจนเลยตามกฎข้อห้าของเรานะคะตอบ is หรือ are ตอบ are ค่ะ โอเคนะ ข้อต่อไปข้อนี้ดีมากเลย many a man think หรือ think เติม s ลูก นะคะ นะข้อนี้เนี่ยคำตอบคือ think เติม s นะข้อนี้ถ้าเป็นคำว่า many men นะคะใช้ think อันนี้แต่พอเป็นคำว่า many a man เนี่ยมันเหมือนแบบแหกกฎมาแล้วเนาะแหกต่อเลยนะคะ ดูดีๆนะ ข้อต่อไป both ค่ะนะเป็นพหูพจน์ใช้ have นะ some people ค่ะนะคะ is ปกติเด้อนะคะนะ three fourth of framework เศษส่วนไม่ต้องสนใจคำว่า work เป็นคำนามนับไม่ได้ มองเป็นเอกพจน์ใช้ is ค่ะ และ physics ใช้อะไรคะ ใช้ is เด้อแบบนี้นะ โอเคนะคะเสร็จตรงนี้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีแบบทดสอบหลังเรียนนะคะสิบห้าข้อนะคะพี่อ่ะพี่เบิร์ดนะอยากให้ทุกคนนะกด pause แล้วลองทำสิบห้าข้อนี้นะคะนะทำให้เสร็จก่อนแล้วมาดูเฉลยนะนะคะไม่ต้องกังวลเนาะพี่เบิร์ดจะเฉลยให้นะคะอ่ะเรามาเฉลยกันนะหลังจากที่คนทำเสร็จแล้วสัญญาก่อนเด้อนะคะใครไม่ทำตามสัญญานะขอให้คนที่คุยด้วยไปคุยกับคนอื่นนะคะนะคะโอเคนะข้อหนึ่งตอบอะไรคะพี่เบิร์ดข้อหนึ่งตอบข้อ A ค่ะ has kept ค่ะเจอคำว่า or เนี่ยมองคำว่า just plain laziness นะคะตัดข้อ C cat แล้วก็ข้อ D dog ทิ้งตอบข้อ B boy ไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่ passive voice ไม่มีคำว่า by นะตัดทิ้งเลยข้อสองตอบอะไรนะคะข้อสองตอบข้อ C cat ค่ะ is of ถือเป็นเอกพจน์นะตัด R ทิ้งแต่ละคนเนาะเป็นแต่ละคนใช่ปะใช้ their ไม่ได้แล้วต้องเป็น his look นะคะเพราะแต่ละคนแล้วนะคะข้อสาม nowadays young men ค่ะนี่ประธานอยู่นี่พหูพจน์แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ A ค่ะ are well paid ค่ะนะต่อไปข้อสิบอ่าข้อสี่นะตอบอะไรดีข้อนี้ใช้คำว่า speak ค่ะมีคำว่า no I เนาะ I speak I เป็นตัวเดียวที่ไม่ต้องผันนะไม่ต้องเติม s นะคะนะประธานมาเดี่ยว verb เดี่ยวเติม s ยกเว้น I I ไม่เติม s นะจ๊ะต่อไปนะคะเรามาที่ข้อห้าข้อห้าตอบอะไรพี่เบิร์ดนี่ตอบข้อ A ลูก wasn't นะคะนี่เอ่อ beautiful furniture เห็นปะนะคะอันนี้ก็คือถือว่าเป็นประธานเนาะประธานถูกส่งค่ะ furniture เป็นคำนามนับไม่ได้ตัด were ทิ้งตัด have ทิ้งถูกส่งนะต่อไปข้อหกค่ะนะตอบอะไรดีตอบคำว่า was ค่ะ along with อยู่นี่ประธานข้างหน้าอยู่นี่ค่ะ treasurer treasurer ก็คือเหรัญยิกทวงเงินยิกๆเลยนะคะนะใช้ was ค่ะข้อเจ็ดนะคะตอบข้อ A ค่ะ is ค่ะเปิดปิดวงเล็บตามนี้เห็นปะประธานอยู่นี่นี่คือ verb ข้อแปดก็ดีมากต้องดอกจันข้อนี้ลูกนะคะข้อนี้ค่ะคำว่า wounded นะคะเป็น adjective ลูกนะคะนะนะขยาย adjective ต้องเป็น adverb ค่ะ seriously ตัด A ตัด B ทิ้งอ๋อนะคะแต่ว่าตรงนี้ถือว่าเป็นพหูพจน์นะ the poor คนจนจำได้ปะนะคะ the rich คนรวยนะคะใช้คำว่า they เนาะเพราะฉะนั้นตอบข้อ D dog ค่ะก็จะแปลว่าเฮ้ยกลุ่มคนที่บาดเจ็บสาหัสถูกนำส่งเข้าโรงพยาบาลโดยทันทีนะจะเป็น the seriously นะคะ wounded were ค่ะ ผ่านนะนะคะ ข้อเก้าค่ะ ข้อเก้าตอบอะไรดีนะคะ ตอบข้อ B ค่ะ ถ้าใครสักคนนะคะต้องการปลูกผักนะคะ เขาก็ต้องปลูกพวกมันด้วยตัวเขาเองสะท้อนตัวเองด้วย ตอบข้อ B boy เขาต้องปลูกผักสดเหล่านั้นด้วยตัวเขาเองค่ะ สะท้อนตัวเอง ข้อสิบค่ะนะคะ ตอบข้อ B boy นะคะอ่ะเห็นปะนะคะแบบหน่วยเวลามาตราตวงวัดเนี่ยนะคะ หน่วยเวลามาตราตวงวัดชื่อหนังสือมาตราตวงวัด เราจะจัดเป็นเอกพจน์นะคะซีมเติม s เลย ต่อมาข้อ สิบเอ็ด ค่ะ ใช้ was ค่ะ เปิดปิดวงเล็บเห็นปะเปิดปิดวงเล็บ หน้าวงเล็บคือประธาน หลังวงเล็บคือกริยา วางหน้า adjective ได้ต้องเป็น verb to be นะคะ ตัด have ทิ้งอยู่แล้ว ประธานมาเดี่ยว verb เดี่ยวเติม s แบบนี้ ข้อ สิบ กับข้อ สิบสอง เหมือนกันค่ะ หน่วยเวลามาตราตวงวัด เราจะจัดเป็นเอกพจน์ใช้ is ค่ะ แบบนี้นะ โอเค ต่อไปไปที่ข้อ สิบสาม นะคะ สิบสาม ตอบอะไรดีนะคะ เจอ who which that มองซ้ายมองขวา people เนี่ยนะคะ people ใช้ has ไม่ได้นะ ต้องเป็น have ใช่ปะ the number of เราเคยท่องอ่ะ number of อ่ะอ่ะอ่ะอ่าใช้ are ไม่ได้หรอก ตอบข้อ B จบ นี่ค่ะ verb อยู่นี่ไปนี่เลยนะคะสิบสี่ ตอบข้อ A ค่ะนะคะ attempt ความพยายามเป็นพหูพจน์ใช้ have ออกเป็นพหูพจน์นะใช้ have เหมือนกัน สิบห้า นะคะ reading and writing นะคะ were ค่ะ คนละอันกันนะคะ อันนี้มันไม่ได้เป็นหน่วยเดียวกันนะ มันแยกกันนะคะนะคะ แล้วก็ when I นะโทษทีค่ะ when I was ค่ะ แบบนี้ค่ะ แค่นี้นั่นเองเนาะนะ สรุปนะคะ กรุบกรุบจบสิ้นเรียบร้อยแล้วหนูนะคะนะ กลับมาหาพี่เบิร์ดนิดนึงเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราเรียนเรื่องนี้กันไปเนี่ยนะคะ สรุปแล้วนะจบถึงหน้าจบถึงหน้า ห้าสิบ เนาะนะคะนะจบถึงหน้า ห้าสิบ ใช่ไหมนะคะ เรียนเรื่องนี้ก็คือประธานมาเดี่ยวเนาะ verb เสี่ยวเติมนะคะ เติม s นะคะ ประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s เนาะนะคะ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะทันกันนะคะ ใครที่มีคำถามอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาข้างล่างนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยนะพี่เบิร์ดก็ต้องลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันเนาะใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย